นะครับในที่นี้ถ้าท่านเป็นคนที่สมบูรณ์แบบดีเลิศ perfect เนี่ยที่นี้ก็คิดว่าคงไม่เหมาะสมสำหรับท่านนะเพราะที่นี่เรามีแต่คนที่กำลังเติบโตใช่ไหมครับเรามีความเต็มไปด้วยความบกพร่อง เราเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ เราเต็มไปด้วยความที่พร้อมจะขมขื่นกับคนได้เสมอขอคนมาทำบางอย่างเนี่ยเราสามารถจะขมขื่นได้เลยเราเป็นคนที่พร้อมในการจะ ดุด่าว่ากล่าวตะโกนไล่ท่านออกไปได้ทันทีถ้าเกิดท่านมาด่าเรานี่คือภาวะที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ดังนั้นทำไมเราต้องมาพูดโกหกแต่งเรื่องให้ดูดีนะเราน่าจะเป็นเปิดเราน่าจะเปิดเผยอย่างที่เราเป็นอยู่ว่ามีปัญหาอะไรแล้วก็มาพูดคุยกันเพราะการเริ่มต้นยอมรับความจริงก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาใช่ไหมครับดังนั้นการโกหกการโกหกนั้นก็ทำให้เสียความสัมพันธ์ อาจจะมีภาพในการประการที่สองไม่เพียงแค่เราไม่โกหกเราจะสามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนได้ก็คือการไม่เป็นศัตรูกับใคร พี่น้องบอกกันในการสื่อว่าเราไม่เป็นศัตรูกับท่านนะ นะครับ ในข้อสิบเจ็ดบอกว่าแต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นจึงเป็นความสงบสุขและก็ความสุภาพ นะครับ สงบสุขและความสุภาพนั่นเองนะครับ คนมีปัญญาเป็นคนที่เข้ากับผู้อื่นได้เสมอ คนที่มีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์คือคนกับคนที่เข้ากับคนได้ทุกประเภท พี่น้องเรื่องนี้ต้องเป็นการฝึกฝนได้ไหมครับเพราะเราเนี่ยอยู่ในครอบครัวนะครับเราอยู่ในสังคมที่มีคนบาป ดังนั้นบางครั้งที่บ้านเราที่โรงเรียนนะครับหรือในสังคมเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้แนะนำเราแล้วก็ไม่ได้ฝึกฝนเราให้สามารถจะมีการรู้จักกับคนในต่างวัยต่างอายุ ต่างชั้นวรรณะภาษา การมาโบสถ์นั้นจึงเป็นสิ่งที่ฝึกฝนและได้อย่างดีทีเดียวเพราะพี่น้องครับดูสิครับมาโบสถ์เนี่ยคนอายุเด็กสุดเนี่ยมีตั้งแต่เด็ก <laughs> ตื่นเลยนะบางคนตื่นเลยโอ้ขอบคุณพระเจ้าตื่นเลย นะครับ บางคนนั้นนะฮะอยู่ในสังคมนั้นเราเจอแต่คนที่รุ่นราวคราวเดียวกันถูกไหมครับมาโบสถ์เนี่ยตั้งแต่เด็กสุดถึงอายุมากสุดเลยนะฮะผมไม่รู้ใครเด็กสุดในห้องนี้นะใครอายุต่ำกว่าสิบห้าก็มีครับ ต่ำกว่าสิบขวบ อ๋อเจอแล้วสองเสื้ออย่างนี้เนี่ย บางคนหน้าหน้าเหมือนยี่สิบเลยแต่บอกบอกอายุสิบสองนะอ่ะแล้วมีใครอายุเกินเจ็ดสิบไหมครับเกินเจ็ดสิบ มีไหมอายุเกินเจ็ดสิบ เกินเจ็ดสิบแล้วแม่นกเหรอฮะ เจ็ดสิบแล้วเหรอฮะโอ้เจ็ดแม่ต้องเจ็ดแม่ต้องเจ็ดสิบเท่าไหร่ฮะ เจ็ดสิบถ้วนใช่ไหมครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเราก็สามารถคุยกับคน เจ็ดสิบแปดแล้ว เป็นสาวแล้วเหลือนิดนึง อายุเจ็ดสิบแปดแล้วไหมฮะกับอายุน้องเสื้อเหลืองอายุเท่าไหร่นะครับ สองขวบ หาดูเองแล้วกันว่ากี่เท่าเห็นไหมสองขวบกับเจ็ดสิบแปดปีใช่ไหมครับนี่ก็คืออยู่ในคริสตจักรเดียวกัน ใช่ไหมเราต้องสามารถฝึกฝนใช่ไหมเข้ากับคนได้คุยกับนักศึกษาได้คุยกับนักเรียนได้คุยกับผู้ใหญ่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับคนมีปัญญาจะเข้ากับผู้อื่นได้เสมอ การเข้ากับผู้อื่นได้นั้นเป็นการสร้างสันติภาพ การสร้างสันติสุขหรือการสร้างสันติภาพคือการเริ่มต้นจากเราที่จะพยายามพูดคุยใช่ไหมครับเข้ากับผู้อื่นได้ นะครับพูดคุยภาษาหรือไม่มาโบสถ์แล้วก็นั่งอยู่เฉยๆไม่รู้จักใครสักคนเดียวเลย มีใครมีใครมั่นใจไหมครับว่าท่านรู้จักทุกคนในคริสตจักรจริงไหมคริสตจักรเราประมาณร้อยคนเนี่ย เอางี้ทั้งหมดมันอาจจะไม่ไม่หมดนะเอาเป็นว่ามีใครรู้จักกับพี่น้องในโบสถ์จำชื่อได้นะครับ เกินยี่สิบคนบ้างมีไหมครับ ที่รู้จักเกินยี่สิบคน โอ้โหใช้ได้เลยอ่ะเกินห้าสิบคน ท่านรู้จักคนในโบสถ์รู้จักชื่อด้วยรู้จักหน้าด้วยเรียกปุ๊บเจอเลยอ่ะโย่อ่ะกุ้งอะไรเงี้ยเกินห้าสิบคนมีไหมครับ โอ้โหอ่ะลองจ๋าสิลองจ๋าสิ เอาจ๋าลองเรียกสิสักสักยี่สิบคนอ่ะ เอาลองยืนสิลองยืนสิครับ ห้ามเอาคนในครอบครัว
ให้เรียกกันเหรอคะ
ห้ามเอาคนในครอบครัวห้ามเอาคนในแคร์เออให้เรียกเลยคนนั้นพี่นั้นพี่เนี่ยอะไรเงี้ย
พี่ป๊อปนภพิษ พี่ออม พี่มรศักดิ์
สี่
อังกฤษ
ห้า
พี่กุล
นี่มีตาลคอยนับให้เรียบร้อย
พี่ออส
อย่ามาเรียงกันน่ะ
เรียกไงอ่ะ
โอ้ตัวไปตัวมันนะตัวไปตัวมัน
พี่ปุ๊ น้าบุญเจือ น้องหนุ่ม หนุ่ม
แล้วคนเนี้ย
พี่ทิพย์เฮียฮอ
ข้ามอยู่ข้าม แล้วคนเนี้ย
ไอ้ก่อนจะข้ามไปเลยแม่พิมพ์
โอเคตบมือให้ด้วยกันไหมครับเห็นไหม เนี่ยดีมากเลยนะฮะก็อยู่อย่างมีความสุขใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยพอจ๋ารู้จักคนกี่คนนะเกินห้าสิบคนใช่ไหมครับพอจ๋ารู้จักคนในโบสถ์เกินห้าสิบคนเนี่ยมันก็อยู่อย่างมีความสุข ถูกป่ะตอนนั้นก็รู้จักคนนี้ก็รู้จักเดี๋ยวพอรู้จักดีๆก็จะมีการเอาข้าวเหนียวกับไข่เจียวมาให้ <laughs> เมื่อเช้านี้นะครับเพราะนั้นเราจึงมีปัญญาโดยการที่เราจะเข้ากับผู้อื่นได้เสมอเลยไหมครับ นะครับทักทายทักทายคนเคยหนุนใจพี่น้องไปแล้วว่าอย่าไปถามชื่อเขาให้บอกชื่อเรา ใช่ไหมผมเจอกุ้งสวัสดีครับผมชื่อวรลิศครับอย่างเงี้ยแต่ผมว่าเนี่ยเป็นการที่ต้องฝึกฝนอย่างแท้จริงเลยเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ ในสุภาษิตบทที่ยี่สิบสามเอ่อยี่สิบข้อสามบอกว่าที่จะรักษาตนให้พ้นจากการวิวาทก็เป็นเกียรติ แต่คนโง่ทุกคนจะทะเลาะวิวาทกันโอ้โห เมื่อไรเราทะเลาะกันพระเจ้าทรงบอกว่าเราเป็นคนโง่ทันที คนโง่จะทะเลาะกัน นะครับพี่น้องที่โง่เขลาจะทะเลาะกันพ่อแม่ก็เลยต้องตีทั้งคู่ใช่ไหมครับเหมือนช่วงลอยกระทงเนี่ยตลกมากเลยนะมีรถคันหนึ่ง ขับไปเอ๊ะจำไม่ได้นะคือเป็นรถ รถที่เขียนป้ายอะไรนะทุกท่านจำได้ไหม อะไรนะที่พักชั่วคราว ของคนทะเลาะกัน คือเป็นรถจากคุกอะ ขับให้ไปให้กำลังใจทั่วๆไป <laughs> ขับแถวแถวเอ่อสะพานอะไรที่พักชั่วคราวของคนทะเลาะกันเฮ้ยที่พักชั่วคราวของคนเล่นเล่นประทัดอะไรสักอย่างใช่ไหมมีมีที่พักอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการทะเลาะกันนั้นพระเจ้าจึงทรงโปรดลงโทษทั้งคู่ ดังนั้นเราจึงหลีกเลี่ยงการทะเลาะสู่กันใช่ไหมครับ เราจึงอยู่อย่างสงบนะครับแน่นอนไม่มีใครทะเลาะกับคนที่ที่ไม่ค่อยรู้จักหรอกครับส่วนใหญ่ก็จะทะเลาะกับคนที่รู้จักและคุ้นเคยกันอย่างดีนะฮะ นั่นเองนะครับ อะไรคือสาเหตุของการทุ่มเถียงกันนะครับหรือการทะเลาะกันเรามาดูหลักพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่งคือการเปรียบเทียบนะครับการเปรียบเทียบทำให้เรานั้นเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดการสะสมความไม่พอใจพอความไม่พอใจถึงสุกงอมปุ๊บเราก็รู้สึกไม่ชอบหน้าคนนี้ มันก็จะเริ่มต้นแผนของมันอย่างอย่างเป็นแผนอดีตแผนเก่าๆเอามาเล่าใหม่ นะครับโดยเริ่มต้นให้ท่านเนี่ยรู้สึกเปรียบเทียบกับบางคนก่อนทำให้เราก็ไม่ค่อยชอบหน้าคนคนนี้ หลังจากนั้นก็จะเริ่มเอาคนคนนี้มายุ่งเกี่ยวกับเราในบางด้านมาร่วมโครงการกันมาร่วมแคร์กันมาร่วมสัมพันธ์กันมาเจอกันสักพักหนึ่ง ใช่ไหมครับแล้วเราก็เนื่องจากเราพื้นฐานลึกๆเราเปรียบเทียบขั้นตอนที่หนึ่งเราเปรียบเทียบทำให้เราไม่ชอบพอเปรียบเทียบเสร็จปุ๊บพอถึงจังหวะเหมาะสุกงอมปุ๊บเราก็เริ่มทะเลาะกับคนคนนี้ เพราะพื้นฐานมันสะสมมาตั้งแต่แรกแล้ว พี่น้องในคริสตจักรเราจะไม่เปรียบเทียบกันใช่ไหมครับพระเจ้าสร้างท่านมาดีที่สุดอยู่แล้ว นะครับมีคนที่รวยกว่าท่านจนกว่าท่านเสมอมีคนที่สุขภาพดีกว่าท่านสุขภาพแย่กว่าท่านเสมอไปเปรียบเทียบกันทำไมนะเราก็ดำเนินขับรถนะดำเนินชีวิตของเราไปให้ไปได้สู่ความสามารถ นะครับการเปรียบเทียบจึงเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานของการทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับประการที่สองสิ่งที่เป็น ในสองโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสองบอกว่าเราไม่ต้องการที่จะเปรียบเทียบกับตัวเราเองกับบางคนที่ยกย่องตัวเองแต่เมื่อเขาเอาตัวของเขาเป็นเครื่องวัดกันและกันและเอาเปรียบเทียบกันและกันแล้วเขาก็เป็นคนขาดความเข้าใจพระคัมภีร์บอกว่าคนที่ชอบเปรียบเทียบกันและกันนั้นเป็นคนที่ขาดความเข้าใจในชีวิต เพราะชีวิตนั้นยังไงก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบคำอธิษฐานเราจึงไม่อธิษฐานว่าขอพระเจ้าให้เราเป็นอย่างคนคนนั้น ขอพระเจ้าให้เราเป็นอย่างคนคนนี้เราจึงอธิษฐานว่าขอพระเจ้าให้เราเป็นเรานี่แหละตามที่พระเจ้าทรงต้องการ จริงไหม อย่างมากเราก็แค่บอกว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าคนนั้นนะที่เขาเดินอย่างดีมากเลยเขาเป็นคนซื่อสัตย์ขอพระเจ้าให้วงซื่อสัตย์บ้างอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ไม่เปรียบเทียบกัน ประการที่สองคืออะไรครับการ ตำหนินะครับการตำหนิเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันแล้วก็เป็นศัตรูกันนะครับ ตำหนิติเตียน เราพบว่าการขุดคุย นิดๆหน่อยๆนั้นก็มักเป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตสมรสพังพินาศได้ อยู่อย่างมากจำนวนมากแล้ว เราพบว่าสาเหตุประการใหญ่ประการหนึ่ง ที่เป็นปัญหาทำให้เกิดการหย่าร้างก็คือสาเหตุที่มาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆมีหนังสือพิมพ์ลงฉบับหนึ่งที่เป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าสองก็บอกว่ามีการฟ้องร้องและก็หย่าร้างกันเพราะว่าสามีกับภรรยานั้นบีบยาสีฟันคนละข้างกัน ภรรยานั้นชอบบีบตรงก้นแล้วก็ไล่ขึ้นไป สามีชอบบีบตรงหัว นะครับสักพักไปเริ่มไม่พอใจว่าทำไมเธอไม่มาบีบตรงก้นบ้าง ภรรยาสามีบอกทำไมเธอไม่มาบีบตรงหัวบ้าง งั้นหย่ากันนั้นเลยเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้เพราะเราบีบยาสีฟันคนละข้างกัน นะครับผมก็นึกว่าทำไมมันไม่ซื้อสักคนละหลอดกันไปเลยก็จบปัญหาแล้วนะครับก็เลยเกิดปัญหาแล้วก็ต้องไปถึงคดีแล้วก็เกิดการหย่าร้างกันไปนะครับดังนั้นการตำหนิติเตียนทำให้เกิดปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ การตำหนิแตกต่างจากการตักเตือนในทางพระเจ้าคือการตำหนิเป็นการต้องการให้อีกคนหนึ่งเปลี่ยน ตามที่ใจเราต้องการ แต่การตักเตือนในทางพระเจ้าคือต้องการให้อีกคนหนึ่งเปลี่ยนตามที่พระเจ้าต้องการ
Amen.
ดังนั้นถ้าเราแนะนำคน ให้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามที่พระเจ้าต้องการนั้นเราจึงพูดเหมือนกับผู้ส่งสาร ใช่ไหมครับมันจะไม่พูดจากตัวเราเองเช่นเราไม่ค่อยพอใจที่ เราไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจที่บางคนนะสมมติมาสายใช่ไหมมาประชุมบริษัทสาย ถ้าเราตำหนิเพราะเราโมโหว่าทำไมเขามาสาย การตำหนิมันจะเป็นการที่เอาตัวเรากับตัวเขามาสู้กัน ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราตำหนิโดยการที่เราตระหนักว่าพระเจ้าอยากให้เขาพัฒนาชีวิตขึ้นเพราะถ้าเขามาสายแล้วจะเป็นปัญหาในเรื่องของการทำงานด้านอื่นต่อไป